สำหรับคนที่เป็นหนี้ค่ะ ย้ำนะคะ เป็นหนี้ ต้องจ่ายหนี้
ครับ
แต่ว่าเขาก็มีมาตรการในการให้ความช่วยเหลือนะคะ ล่าสุดเนี่ยมาตรการนี้เป็นมาตรการที่แบงก์ชาติจับมือกับกระทรวงการคลัง จัดมหกรรมร่วมใจแก้หนี้มีหนี้ต้องแก้ไข เริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน คือคนมีหนี้เนี่ย มันต้องมีวิธีการในการจัดการ
ฮะ
และในการจัดการเนี่ยไม่ใช่แค่จัดการกับหนี้เท่านั้นนะคะ แต่เขามีการจัดการเป็นระยะระยะไปจนถึงเรื่องของการเสริมสร้างทักษะวินัยการเงินการคลังส่วนตัว
อืม
เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับไปเป็นหนี้สินล้นพ้นตัวอีกครั้งหนึ่ง งานนี้นะคะเขาจะมีการจัดมหกรรมออนไลน์ค่ะ โดยเปิดลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 26 กันยายนถึง 30 พฤศจิกายน ครอบคลุมตั้งแต่สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อส่วนบุคคล เช่าซื้อรถยนต์ จำนำทะเบียนรถยนต์ และทุกสินเชื่อของธนาคารของรัฐ รวมเจ้าหนี้ 56 แห่งที่เข้าร่วมโครงการนี้นะคะ นี่เป็นช่วงแรก ส่วนช่วงที่ 2 ค่ะ จะมีมหกรรมสัญจรไปตั้งแต่พฤศจิกายน 65 ถึงมกราคม 66 แก้หนี้ลูกหนี้ธนาคารของรัฐทั่วประเทศนะคะ แก้หนี้เดิม เสริมทักษะทางการเงิน และเติมเงินใหม่หากจำเป็น โดยทาง คุณพรชัยธีระเวชนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่าแนวทางการแก้ไขหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนนั้นจะทำเป็น 3 ระยะด้วยกันนะคะ ขั้นตอนแรกต้องแก้ไขปัญหาหนี้เดิมที่มีอยู่ก่อน โดยลดภาระให้สอดคล้องกับรายได้ ก็คือจะไปพูดคุยปรับโครงสร้างหนี้กันก็ว่ากันไป 2. จะต้องสร้างรายได้ลดปัญหาหนี้ครัวเรือนระยะยาวค่ะ เขาก็จะมีโครงการต่างๆ เพื่อฝึกอาชีพ โครงการกู้เงินเพื่อที่จะได้สร้างอาชีพให้กับตัวเองเพิ่มเติม และขั้นตอนที่ 3 คือการสร้างภูมิคุ้มกัน สร้างทักษะทางการเงิน ปลูกฝังความรู้ทางการเงินตั้งแต่เด็ก และเรียนรู้ไปตลอดชีวิตเป็นการทำงานแบบครบวงจรเลยค่ะ